ร้าน
กุ้งประเทศจีนมา
ร้านอะไรนะร้านลงคอแต่กินแล้วลงอะไรนะคลอง
ลงคอ
ลงลงควยลงควย ร้านลงควยแล้วอะไรเหี้ยไม่รู้
อัน อันนี้มาจากประเทศจีนป่ะกุ้งเนี่ย
อันเนี้ย
ใช่ป่ะกุ้งมาจากประเทศจีนป่ะ
เดี๋ยวบอกก่อน
จ้าอ่อน
กุ้งอันเนี้ย
อ่อน
ว่ายน้ำมาจากไหนนะประเทศจีน
ตุน
เอ่อแต่มาขึ้นตรงไหน
ริมน้ำ
การการขึ้นเขาขึ้นยังไงเนี่ยกระโดดลงจาน
ตะกายขึ้น
กระโดดลงจาน
อันนี้มาจากเมืองจีนนะกุ้งเนี่ย
เธอ
อ่า
กุ้งแช่กุ้งแช่
อย่างนั้นจนเธอต้องยอม
จีนแดง
อย่าอย่าอย่าพูดมากกินเถอะ โอ้ยสั่นสั่น
ทุก
อ้าวหนึ่งสอง
แล้วเป็นไงไอ้คนที่
หน้าตาเขาดูอร่อยมาก
ที่มันจริงใจเสมอมาเอาแล้วไงล่ะ อีกแล้วไหมล่ะ จะทำไง
ขอดูหน้าหน่อย ของเขามี
เสร็จแล้วเขาเคยกอดเธอไหม เสร็จแล้วเขาบอกรักเธอไหม
เขาบอกว่า
เขาก็หันหลังให้เจ็บแล้วเธอทำไมไม่จำกี่ครั้งที่ต้องโดนแบบนี้
ใช้น้ำตาปะ
เสร็จแล้วเขาก็ไม่ใยดี เจ็บช้ำ
ใครกินนะใครกินกินกูไม่กินคนนะกูไม่เอาแล้ว
เหมือนเธอไม่มีหัวใจ
ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับ